เจ๊อ้อยชัยหนึ่ง อ่ายังยังจึงต่อชัยหนึ่ง กะกักอุย อ่ายาซุง ดำเนินสมคิด อ่า กินชุน ทำอะไรจ้อยแต่กี่ตอนนะหลายป้ายกักอุยเจ้งซิงนะ กินทีไหนตีเจ้งเมงโจย อ่าพังเหี่ยวเจงเต้ ซาแซ หมูกล้วย แซกล้วย พวกพวกกล้วยพวกเปา เจงเต้เจงกิ้วพังเหี่ยวอ่างเจก ตัวกินตัวป้อ อ่าชีหวย ป้ายกักอุ่ยเจงซิงตีจูเอียกงโถตีเอียกงตัวซิงตีซิงโหลซิงกะกักอุ่ยเจงซิง ปอหอกเหียซุงเกเกตัวสวยเพียงอังเซงลี่ตัวถังปอหอกปอติง
นะวันนี้ <coughs> วันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ขณะนี้เป็นพิธีเชงเม้งนะครับของตระกูล แม่ประสาทนะครับ ตอนนี้เราอยู่
นั่งสูง
ทำพิธีนี้ที่ปาโต้ยนะครับ
นั่งสูงเกบัว
คำกล่าวคำเมื่อกี้เป็นภาษาจีนนะครับในการ
สื่อสื่อเฮงสื่อสื่อห่อ
ขออนุญาตเจ้าที่นะ
<laughs> จะแปลเป็นไทยก็แปลยากนะพูดไม่ค่อยเป็นด้วยไทยอ่ะ เอาดีเอาลูกหลานทุกครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกๆครอบครัวเลย
ทำมาค้าขึ้นเออ
ต้องวางไว้นี่เดี๋ยวใครจะไหว้ก็มาไหว้เลย
นะครับก็
เอาไปไปไหว้
นะครับอุ้ยโทษโทษครับนะครับ นะครับก็จบพิธีการขออนุญาตทางเจ้าที่นะครับ แล้วตอนนี้ ลูกๆหลานทุกคนก็กำลังจะเดินไป ไหว้เคารพบรรพบุรุษ นะคุณปู่ทวด ทวด <laughs> อีกทีนึงนะครับ